ดาวอาทิตย์ย้ายออกจากเรือนมรณะดวงเมืองพ้นวิกฤตทั้ง 12 ราศีจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน และคำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายของอาจารย์ไว้เปิดดวงหมอดูโอป้าค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาเริ่ม ราศีมังกรโอกาสใหญ่ก่อนปีใหม่ ในช่วงนี้มีสิ่งที่ต้องจัดการมากมายค่ะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ได้โอกาสใหญ่กว่าที่คิด ราศีกุมค่ะ มีคนนำเงินมาให้หลังวันที่ 16 ธันวาคม มีเกณฑ์รับโชคเรื่องเงินดวงได้เงิน มีคนนำเงินมาให้มีโชคลาภค่ะ มีงานใหม่สุดปังหางานสมัครงานหรือหาอาชีพเสริม จะเริ่มมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีคนติดต่อให้ไปร่วมงาน เมษพ้นช่วงตกต่ำไปแล้ว ในช่วงนี้ที่ผ่านมาดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนมรณะ เป็นช่วงที่มีเรื่องยากให้แก้ไขปัญหาแต่หลังจากนี้สำเร็จได้ง่ายๆเลยค่ะ พฤษภยิ่งมูยิ่งรวยได้ไปต่างประเทศ เป็นช่วงที่มีเซนส์แรงมีโอกาสได้ทำงานที่เคยติดต่อไว้มีการได้เดินทางมากขึ้นยิ่งมูยิ่งรวย ราศีมิถุนช่วงคู่พารวยค่ะ ผู้อุปถัมภ์จะมีโชคเรื่องคู่หุ้นส่วนนำข่าวดีมาให้มีการเริ่มงานใหม่ๆ มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ดีค่ะ ราศีกรกฎเร่งหาเงินช่วงปลายปีมีเป้าหมายที่ชัดเจนในช่วงนี้ในการเร่งหาเงินเพื่อปลดหนี้หรือนำมาลงทุนใหม่ๆหวังผลกำไรสูง ราศีสิงห์ค่ะเลื่อนขั้นชีวิตยกระดับ มีโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคนที่ทำให้ไม่สบายใจอยู่เล็กน้อยนะคะ แต่เรื่องงานใหญ่เนี่ยสำเร็จแน่นอน กันมีสิ่งที่ต้องตัดสินใจมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจค่ะ มีสิ่งที่ต้องตัดสินใจเนาะการจะมีข่าวดีจากผู้ใหญ่ค่ะ มีดวงได้ของใหญ่ส่งท้ายปี มีเงินเข้ามาปลดหนี้ค่ะ ราศีตุลโชคดีเข้าหาทุกทาง มีเกณฑ์เดินทางบ่อยประสบความสำเร็จในสิ่งที่กำลังลงมือทำเจรจาค้าขายดีโชคดีรางวัลใหญ่ ราศีพิจิกได้เงินก้อนใหญ่ส่งท้ายปีเป็นช่วงที่รอยต่อระหว่างปีที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จะมีเงินก้อนเข้ามาให้ได้ไปลงทุนต่อยอดในปีหน้า และสุดท้ายราศีธนูออร่าแรงได้เลื่อนตำแหน่ง แสงสว่างแห่งความรุ่งโรจน์เกิดช่วงปลายปีชะตาชีวิตพลิกยกระดับ ช่วงนี้ระวังป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ และนี่คือข่าวดีดวงดีค่ะทุกคน